Don't wait for happiness. Create it and be happy now. ขอบคุณไปยังเพจ Mindful Soul นะคะ ต้นไลฟ์เนี่ยต้องสั้นๆกระชับมีใจความนะคะในเรื่องราวที่จะส่งพลังมาให้พวกเรากับทุกคนนะคะสำหรับต้นไลฟ์เราหยิบยกนะคะวลีในเพจของ Mindful Soul มาให้นะคะซึ่งวลีนี้เกี่ยวกับในเรื่องราวพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะที่พวกเราสามารถสร้างได้โดยไม่ต้องรอให้ความสุขมันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์สถานการณ์บุคคลอื่นๆใดๆนอกตัวคุณเอง แต่คุณจงเป็นความสุขมาเลยทันที Be happy นะคะหนังสือเล่มนี้ขายดีมาก Be happy นั่นเป็นเรื่องราวของการกล่าวถึงนัยยะว่าพลังแห่งความสุขนั่นแหละคือพลังที่ชีวิตต้องการพลังแห่งความทุกข์นั่นคือสิ่งที่ต้องละและเป็นเรื่องราวนะคะที่จะเป็นบททดสอบของการเลือกในการดำเนินชีวิตของคุณคุณจะเป็นความสุขคุณนะคะคุณอยากได้ความสุขคุณจงเป็นความสุขและเลือกทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสร้างความสุขนะคะนี่คือเรื่องราวที่นะคะเป็นอำนาจที่คุณนะคะสามารถจะเลือกได้และอย่าลืมอำนาจนี้วันนี้มาส่งมอบอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของตัวคุณเองนะคะเพื่อให้ตัวคุณเองตื่นและเข้าใจว่าคุณมีอำนาจในการเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ขึ้นนะคะกับในเรื่องราวความคิดอยู่ในนะคะหัวของคนอื่นและไม่อยู่ในกรอบจำกัดที่นะคะสังคมต่างๆล้อมกรอบเพราะแต่ละกรอบของสังคมล้วนเป็นเรื่องราวของการร่างสร้างขึ้นมาจากนะคะอดีตทั้งหมด <laughs> นึกออกไหมเพราะปัจจุบันเนี่ยอะไรก็เปลี่ยนใหม่ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะดังนั้นอย่าติดกรอบนะคะจำกัดอันเก่าๆเดิมๆและขังตัวเองอยู่ในวังวนนะคะที่ ไม่อัปเดตสักทีชีวิตคือพลังงานในการอัปเดตนะคะ up level อยู่เสมอนะคะไม่มีคลื่นมือถือไหนที่ไม่ยอมอัปเดตหรือไม่มีมือถือใดที่ไม่อัปเดตไม่มีแอปพลิเคชันใดไม่อัปเดตนะคะดังนั้นชีวิตของเราอย่าล้าสมัยไปกว่าเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ Be happy ค่ะ Be happy Don't wait for happiness อย่ารอคอยที่จะมีความสุข Create it จงนะคะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่มัน and be happy จงเป็นความสุขนั้นนะคะอันนี้ฝากเป็นพลังความสุขนะคะและความสุขนี้จะเป็นสารตั้งต้นในการที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตคุณต่างๆเยอะแยะมากมายอีกทีเดียวเชียวนะหัวข้อวันนี้นะคะหัวข้อวันนี้เป็นเรื่องราวที่มันโทจี้โชคดีทั้งวันนะคะใช้คำว่าโชคดีทั้งวันนะโชคดีตั้งแต่ใส่ชุดนี้นะคะชุดนี้ก็เป็นครั้งที่2นะแต่ว่า ก็คือเอาเขาเรียกว่า เอาเครื่องประดับเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวของ ไปดูใน Shopee และเห็นแล้วถูกใจก็สั่งมานะคะน้องเขาน่ารักมากนะคะเป็นตัวปกคอนะคะมีตัวศีรษะแล้วก็มีตัวชายกระโปรงเนี่ยเป็นลักษณะของสาวกรีกโบราณนะเครื่องแต่งกายกรีกโบราณนี่ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษนะคะที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้มีเทคโนโลยีและมีนะคะในเรื่องราวปัญญายาณเยอะแยะมากมายสำหรับนะคะชาวกรีกนะดังนั้นเนี่ยมันทอยที่ถือว่าชุดนี้ทรงพลังมาก นะแล้วก็ส่งผลให้มันทอยที่โชคดีโชคดีทั้งวันเลยนะคะไปในเรื่องราวของวันนี้เป็นวันสุดท้ายของบริษัทนะคะที่จะต้องส่งประกันสังคมถ้าเลทไปป่านนี้เนี่ยเดี๋ยวจะโดนนะคะเรื่องราวของการโดนปรับนะแต่ก็ไม่เป็นไรเรา on time ตรงเวลาไปปุ๊บนะคะบริษัทแรกก็เอาน้ำแดงมาเลี้ยง <laughs> ถวายน้ำแดงคนสวยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีถ้าเราไม่เห็นว่านี่คือความโชคดีนะคะที่คุณได้รับมันก็จะกลายทำให้เนี่ยนะคะพลังงานหนุนหลังที่เกื้อกูลคุณให้คุณโชคดีน้อยใจไหมอะนะคะดังนั้นก็จงเห็นคุณค่าและขอบคุณขอบคุณขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจอันนี้มันทอยที่กำลังจะบอกนะคะถ้าเรามองไม่เห็นค่าในสิ่งที่ได้รับอะนะคะหรือไม่รู้ค่าในสิ่งที่มีอะนะคะคุณกำลังจะพลาดโอกาสยิ่งใหญ่มหาศาลกับการที่จะมีพลังหนุนหลังในการที่คุณจะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคตนะคะเพราะวันนี้สิ่งแค่เพียงเล็กๆน้อยๆคุณยังไม่รู้ค่ะเล็บนับภาษาอะไรสิ่งที่คุณจะได้นะคะและเข้ามาแบบฟุกๆและคุณจะซาบซึ้งใจอันนี้เอาเป็นข้อคิดนะคะไม่ใช่รอเฉพาะนะคะจะต้องขอบคุณและซาบซึ้งใจในสิ่งที่ตนเองปรารถนาอย่างแท้จริงนะแล้วบางสิ่งบางอย่างที่คุณปรารถนาในใจมันยังไม่มาสักทีเนี่ยนะคะคุณก็จะไม่มีคลื่นพลังงานในการที่จะไต่บันไดนะคะในการสะสมพลังงานแมกเนตหรือแม่เหล็กนะในร่างกายหรือในสภาวะของชีวิตของคุณนะคะสภาวะของความรู้สึกนะคะที่มีความรู้สึกทางด้านดีเนี่ยมันเป็นการสะสมนะคะแมกเนตคลื่นพลังงานแม่เหล็กนะคะเพื่อให้คุณไปดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันก็ผ่านจากการรู้คุณค่าในสิ่งที่คุณได้รับ และ ตระหนักรู้นะคะสิ่งที่คุณมีผ่านการนะคะซาบซึ้งใจและกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณไลฟ์นี้มาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องราวพลังงานการขอบคุณที่ยิ่งใหญ่ที่จะออกจากขั้วหัวใจคุณการเกิดมาในครั้งนี้นะคะถ้าลืมที่จะขอบคุณแผ่นดินเกิดขอบคุณนะคะลืมขอบคุณอากาศที่หายใจ คือลืมขอบคุณน้ำที่ได้ดื่มเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายและลืมขอบคุณข้าวปลาอาหารนะคะทุกคำที่เคี้ยวนะคะกลืนเข้าไปในร่างกายนี่จะถือว่าติดค้างหนี้บุญคุณแผ่นดินอย่างมากมายมหาศาลนะคะดังนั้นใครเข้ามาฟังถึงตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการส่งสื่อให้พวกเราจะได้ไม่ติดค้างนะคะในเรื่องราวการกำเนิดเกิดนะคะเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้เนาะเพราะนะคะการกล่าวขอบคุณไม่ได้เสียหายอะไรค่ะแต่ในทางหลักวิทยาศาสตร์นะคะหลักวิทยาศาสตร์มีการตรวจค่า กลับกลายเป็นเรื่องนะคะที่ดีๆที่คุณหาข้อมูลได้จากดร.โจดิเพนซาการขอบคุณทุกวันนะคะวันละ15นาทีวันละ3ครั้งครั้งละ15นาทีนั่นหมายความว่าเช้ากลางวันเย็นที่กล่าวคำขอบคุณขอบคุณขอบคุณในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณได้รับอย่างซาบซึ้งใจนะคะครั้งละ15นาทีนะคะในวันละ3ครั้งจำนวน4วันติดต่อกันสำหรับผู้ที่ทำงานวิจัยผลปรากฏออกมาว่างานวิจัยบอกว่านะคะคนที่ทำการขอบคุณเช่นนั้นมีการนะคะเขาเรียกว่ามีการตรวจวัดว่ามีนะคะอิมมูโนโกลบูลิน A ซึ่งเป็นตัว สร้าง นะคะการ สร้างภูมิต้านทานโรคไข้หวัดนะคะได้อย่างดีมีประสิทธิภาพมากนี่คืองานวิจัยส่วนในเรื่องราวของพลังชีวิตคุณก็จะได้ภูมิต้านทานเป็นเกราะนะคะในเรื่องราวของการที่จะทำให้คุณไปใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสนามนะคะหรือสมรภูมิคลื่นพลังงานต่างๆได้ดีเพราะคุณเสมือนมีเกราะป้องกันนะนี่คือเป็นเรื่องราวที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม สำหรับการ นะคะรู้คุณค่าในสิ่งที่มีและนะคะรู้คุณค่าในสิ่งที่คุณได้รับและเมื่อไหร่ที่สำนึกรู้คุณเมื่อไหร่นะคะนั่นก็คือคุณกำลังสร้างสารเคมีดีๆหล่อเลี้ยงร่างกายให้กับชีวิตคุณสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นนะคะความอ่อนเยาว์ก็จะมาและเหตุการณ์สถานการณ์โอกาสอะไรต่างๆก็เข้ามาหาคุณมากมายนี่คือหัวข้อในวรรคแรกของเราโอเคไหมมีอะไรอีก นะเอาอ่านให้เต็มๆแล้วกันในเรื่องของหัวข้อเนาะก็คือว่าการที่นะคะคุณรู้คุณค่านะคะในทุกสิ่งที่คุณมีและนะคะทุกสิ่งที่คุณได้รับนะคะล้วนก็คือคุณค่าที่คุณคู่ควร ซึ่งในส่วนของตรงนี้ถ้าคุณตระหนักรู้นะคะว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณได้รับนะคะจงขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจแล้วนะคะคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมอีกมากมายอันนี้เอาไว้ให้คุณ ให้นะคะให้หัวข้อนี้เป็นตัวนะเป็นตัวเขาเรียกว่าสมมุติฐานและให้คุณหาหลักฐานและนะคะใช้ช่วงเวลาของคุณในชีวิตเนี้ยนะคะลองเป็นนักวิทยาศาสตร์การใช้พลังงานชีวิตของตัวคุณเองดูค่ะเพราะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องนะคะอย่าเชื่อใครง่ายๆนะคะเมื่อความไม่เชื่อมันเกิดขึ้นนะคะว่าคนทั่วโลกเขาสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูและชีวิตเขาดีขึ้นเมื่อคนอื่นเขาดีขึ้นนะคะมันก็จะมีการปรากฏเกิดขึ้นกับคุณเช่นเดียวกันเพราะนี่คือเราใช้คลื่นพลังงานเดียวกันกันทั้งโลก โลกใบนี้นะคะธรรมชาติเราก็ใช้อากาศนะคะตัวออกซิเจนเท่าเทียมกันตัวเดียวกันไม่มีใครหายใจใช้ตัวอื่นนะคะดังนั้นเนี่ย สิ่งใดก็ตามที่มนุษย์ผู้อื่นทำและเกิดผลกับเขามันก็จะเกิดผลลัพธ์เช่นเดียวกันกับคุณเหมือนกันกับตรงที่ว่านะคะคนอื่นขับรถได้ถ้าคุณไปเรียนขับรถคุณก็ขับรถได้เช่นเดียวกันเพราะระบบรถนะคะไม่ว่าคุณจะซื้อยี่ห้อใดนะคะเขาก็จะทำการจัดระบบนะคะไม่ว่าจะเกียร์ออโต้หรือเกียร์กระปุกนะคะหรือเกียร์ กระปุกก็ตามเขาก็จะมีระบบและ system เหมือนกันดังนั้นเราใช้ system และระบบในการสื่อสารผ่านโสตประสาทสัมผัสของมนุษย์แบบเดียวกันดังนั้นคนอื่นขับรถได้คุณจึงขับรถได้ถ้าคุณเรียนขับรถและคุณขับรถเป็นแบบเดียวกันดังนั้นในการใช้พลังงานชีวิตในโลกภายในของคุณมันก็ไม่แตกต่างเลยเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่มีใครนำในเรื่องราวการขับเคลื่อนพลังงานชีวิตมาถ่ายทอดได้มากมายเท่ายุคนี้นะคะดังนั้นยุคนี้ถึงเป็นยุคนะคะของการที่โชคดีมากๆที่เราได้รับโอกาสได้รับข้อมูลมากมายมหาศาลพรั่งพรูให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานที่อยู่ในตัวเราและเราเป็นผู้บังคับบัญชาชีวิตของเราได้ด้วยตัวเราเองนะคะจงเก็บความโชคดีของคุณไว้นี่คือหัวข้อเอามาฝากให้เป็นของขวัญให้พวกเราเนาะอ่ะวันนี้นะคะหยิบยกคำของซิกซิกล่า นะคำของซิกซิกล่าใช้คำว่า other people and things can stop you temporarily you are the only one who can be it นะคะ เขาเรียกว่า นะคะเดี๋ยวนะpermanent นะคะ permanent นะคะ permanently นี่ก็คือซิกซิล่ากำลังจะบอกว่านะคะคนอื่นและสิ่งอื่นๆนะคะสามารถจะหยุดยั้งคุณแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น คุณเท่านั้นคือบุคคลที่จะสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดความนะคะถาวรด้วยตัวคุณเองนั่นหมายความว่าอำนาจอยู่ในตัวคุณเองคุณจะทำสิ่งใดกับชีวิตคุณจะเป็นไปตามอำนาจของจิตของคุณที่บันดาลให้ชีวิตคุณเป็นแบบไหนตามที่คุณต้องการ นะคะความต้องการของคุณมันเริ่มต้นจากความคิด คุณคิดยังไงกับชีวิตคุณ คุณคิดว่าชีวิตคุณมีโอกาส คุณก็จะเจอโอกาสในชีวิต ถ้าคุณคิดว่าชีวิตคุณจะเป็นอยู่แค่นี้นะคะ คุณก็คือสั่งให้ตัวคุณเองอยู่ในสิ่งที่มันจำกัดด้วยตัวคุณเอง ไม่มีใครไปปิดกั้นโอกาสคุณได้ ถ้าคุณไม่จัดการด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณเปิดโอกาสให้ตัวคุณเอง เหตุการณ์สถานการณ์มันก็จะสนับสนุนคุณให้คุณได้มีช่องทางและโอกาสในการที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณปรารถนาทั้งสิ้น ดังนั้นซิกซิกล่านะคะส่งสัญญาณมาว่า other people นะคะ and things cannot stop you ไม่ว่าผู้คนอื่นๆ หรือสิ่งใดๆ ก็นะคะไม่สามารถที่จะหยุดนะคะตัวคุณเองได้ โอเคไหม มีแต่ตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะอะไรก็ตามอย่าให้นะคะพลังของตัวเองนะคะไปมอบให้กับคนอื่น อย่าตกเป็นอำนาจนะคะในเรื่องราวสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หรือจะไปพึ่งสิ่งอื่นๆใดนะคะ เพราะ ในตัวคุณเองนั้นมีนะคะพลังอำนาจมหัศจรรย์อยู่ในตัวคุณทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะใคร มนุษย์คนใดก็ตามที่ใช้ชีวิตประสบความสำเร็จได้เช่นใด ถ้าคุณใช้พลังอำนาจเฉกเช่นเดียวกับเขา คุณก็ประสบความสำเร็จเฉกเช่นเดียวกับเขานะคะภายใต้เนื้อหนังและนะคะฉากหน้าของการแสดง นะเราไม่อาจจะรู้ด้วยว่านะคะในใต้ผิวหนังของแต่ละคนนะคะกระบวนการความคิดกระบวนการความรู้สึกและการขับเคลื่อนพลังงานภายในของแต่ละคนเป็นยังไง เพราะพลังงานของแต่ละคนช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน แค่เพียงนะคะในเรื่องระบบลมหายใจ ระบบการย่อยอาหาร ระบบปรับอุณหภูมิ ระบบนะคะในเรื่องราวการเผาผลาญนะคะหรืออะไรต่างๆ burn out ไขมัน มันก็จะเป็นระบบที่มหัศจรรย์เกินที่เราจะนะคะเข้าใจได้แล้วนะคะในตัวเรา และยังมีในเรื่องราวความปรารถนาและความรู้สึกที่มันสอดคล้องกันนี่ยังเป็นเรื่องราวที่นะคะทำให้ มนุษย์ที่มีร่างกายหนึ่งสมองสองมือเหมือนกันจะแตกต่างกันก็คือการขับเคลื่อนในโลกภายในโอเคเนาะดังนั้นซิกซิกล่าก็เตือนให้พวกเราเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ที่กุมอำนาจของตัวเราเองเต็มที่เบ็ดเสร็จ 100% และจงรับผิดชอบชีวิตตัวเองเต็มที่เช่นเดียวกันอ่ะมาดูวลีของนะเพจทอมบุรีค่ะ เป็นการให้กำลังใจนะคะสำหรับอนาคตที่ใกล้และไม่ไกลคือเพียง 5 ปีนะคะเขาใช้คำว่า 5 year later 5 ปีหลังจากนี้นะคะ you will laugh at นะคะ the thing you are นะคะ you are trying for today คุณจะหัวเราะนะกับเรื่องราวที่คุณจะพยายามทำในวันนี้นะ แล้วก็ smile นะคะ time heal everything time heal everything ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณพยายามทำทุกวันนี้อีก 5 ปีเนี่ยคุณจะเริ่มที่จะหัวเราะนะคะที่จะขบขันกับตัวเองหรือก็ยิ้มนะคะที่รู้สึกเอ็นดูตัวเองนะคะที่นะคะคุณ ได้ทำอะไรบางอย่างในวันนี้เพื่อสร้างอนาคตให้ตัวคุณเองอีก 5 ปีข้างหน้า เมื่อ 5 ปีข้างหน้าคุณได้รับความสำเร็จมากมายมหาศาลจากการที่คุณมีสติในการสร้างจากวันนี้นะคะแล้วทุกๆวัน 365 วันคูณ 5 ปี มันก็เพิ่มพูนและไปสู่จุดที่หาถึงฝั่งฝัน หรือจุดหมายปลายทางของคุณอย่างแน่นอน นี่เขาใช้คำว่า time heal everything นะคะเวลามันจะเยียวยาทุกสิ่ง ดังนั้นนะคะนับจากวันนี้เป็นต้นไปจงนะคะมุ่งมั่นตั้งใจอยู่ในพลังงานด้านดีๆของตัวเอง และสิ่งไหนที่เป็นพลังลบจงหยุดค่ะ แล้วนะคะพลังลบที่คุณเคยใช้มาก่อนหน้านี้ เวลา 5 ปีนะคะจากวันนี้จนถึงปลายทาง มันจะ healing นะคะสิ่งที่เคยเป็นบาดแผลในอดีตของคุณได้อย่างมากมายทีเดียว ซึ่งมันเทยจี้ก็เคยพูดว่าเพียงแค่คุณคิดบวกนะคะทุกวี่ทุกวันนับจากนะคะวินาทีนี้เป็นต้นไปอีก 11 เดือนนะคะอวัยวะต่างๆในร่างกายของคุณก็จะโฟขึ้น พลังงานคุณก็จะดีขึ้น เพราะนั้นเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทางกายภาพที่เซลล์เก่ามันหายไปนะคะเซลล์ใหม่เข้ามาแทนแล้วนะคะระยะเวลา 11 เดือนหรือประมาณ 1 ปี เซลล์ต่างๆนะคะที่เป็นพลังบวกที่คุณสร้างใหม่สร้างใหม่สร้างใหม่ มันจึงกลายเป็นชีวิตใหม่ในโครงสร้างนะคะร่างกายเดิม แต่เซลล์เอ่ย DNA เอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปจากความคิดความรู้สึกนะคะและคุณมีสติในการที่จะควบคุมตัวเองให้อยู่ในด้านบวกมากขึ้นนะคะอันนี้เราเคยพูดกันเรียบร้อยแล้วโอเคไหมวันนี้จะรีบนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเฮจี้จะปรับเปลี่ยนในการไลฟ์สดนะคะเพราะเดี๋ยวใกล้จะเปิดเทอมนะคะ1 2ก็คือว่าเดี๋ยวมันเฮจี้ไปลงสระว่ายน้ำด้วยเนาะเป็นว่านะคะเรามาต่อกันอีกสักหน่อยนะคะเอาวลีภาษาไทยของเพจของเพจชีวิตเขาใช้คำว่าค่อยเป็นค่อยไปความสำเร็จไม่ได้สร้างแค่วันเดียวนะคะความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องราวนะคะของขวัญที่รอให้คุณไปรับ แต่ สำคัญที่สุด small win นะคะที่คุณได้รับทุกๆวันเนี่ยมันชื่นใจกว่านี้นะคะวันนี้ที่มันพอที่ได้หัวข้อตรงนี้มานอกจากจะได้น้ำแดงจากอีกบริษัทหนึ่งแล้วนะคะที่เป็นนั่งนะคะนั่งบริการในเรื่องประกันสังคม พอย้ายมาอีกบริษัทหนึ่ง ปรากฏว่าเขาก็นะคะมีอาหารการกินมีผลไม้รากไม้มาเลี้ยงนะให้ครบเบ็ดเสร็จดังนั้นมื้อเย็นนี้อิ่มเลย <laughs> มื้อเย็นนี้อิ่มเลยนะขอบคุณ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 ทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณนะคะเรื่องราวดีๆในชีวิตของฉันขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะโอเคมาดูในวลีของนะคะเพจ Stardust นะคะ Poetry ค่ะ No matter what yesterday was like นะคะอะไรก็ตามนะคะช่างมันเถอะนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นจากเมื่อวานนี้นะคะไม่อาทิเช่น birds นะคะ birds always เขาใช้คำว่า อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นจากเมื่อวานนะ birds always start like a new day with the song จาก unknown นะคะผู้ไม่ประสงค์จะออกนามแต่อยู่ในเพจ Stardust Poetry ความหมายก็คือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามในเมื่อวานก็ช่างมันเถอะ no matter อะไรประมาณเนี้ยโดยสำนวนนะ แล้วก็นกอ่ะนะคะตัวนกน่ะนะ birds always start the new day with a song นะคะนกนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเขาก็จะเริ่มต้นจะส่งเสียงร้องนะคะเป็นเพลงในวันใหม่เสมอ ตอนนี้เขาก็นอนหลับกันนะคะบรรดาน้องนกก็หลับกันนะคะบางตัวก็จุกจิกจุกจิกจุกจิกนะคะถ้าเกิดว่าเขายังไม่หลับกันเนี่ยบางทีก็จะแอบไปส่อง แล้วก็ไปถามว่าเป็นอะไรเหรอสบายดีไหมไปอวยพรให้สบายดีนะ สักพักหนึ่งเขาก็เงียบ แต่ตอนนี้เขาหลับนะคะพรุ่งนี้เช้าเช้าตรู่ด้วยนะ ไม่ใช่เช้าธรรมดาเช้ามืดเช้าตรู่นะคะ เดี๋ยวเขาก็ส่งเสียงร้องอ่ะรู้แล้วในมันเช้าแล้วนะคะนกก็ทำมาหากินเช้า นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อวานก็จงลืมไปซะแล้วก็จงเริ่มต้นใหม่สำหรับนะคะ วันฟ้าใหม่ที่พระอาทิตย์ขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ส่วนเพจ Mindful Soul อีกสักรอบหนึ่งนะคะ Mindful Soul วันนี้นะคะอ่ะยังไม่ได้มาเนี่ยนะอ่ะ Mindful Soul เพจ Mindful Soul ใช้คำว่า don't wait for happiness great it อันนี้คือต้นไม้เหล่านี้นะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ผ่านไปจาก Mindful Soul นะคะใน เรื่องราวของวลีสุดท้าย อันนี้สำคัญมาก คือเหมือนกับว่าส่ง ความในในนะคะให้ Mentology โดยตรง และก็ฝากให้พวกเราด้วย แล้วก็ Mentology ก็ได้สติมาก ๆ นะคะสำหรับวลีนี้ เขาใช้คำว่า clean your space นะคะ clean your space นะคะทำความสะอาดในพื้นที่ของคุณนะคะ your house นะคะบ้านของคุณ your room ห้องนอนของคุณ your car นะคะรถของคุณ your mind ภาวะใจของคุณ your heart นะคะหัวใจของคุณ new things are coming make sure you are welcoming them in properly นะคะก็คือว่า ในเรื่องราวของนะคะyour นะคะเดี๋ยวนะ your heart your new thing are coming คือสิ่งใหม่ๆนะคะกำลังมาทำให้แน่ใจว่าตัวคุณเองอะต้อนรับนะคะในบรรดา property ของคุณทั้งหมดนะคะทรัพย์สินสินค้าทั้งหมดที่คุณจะได้มา ดังนั้นนะคะคุณเตรียมพื้นที่ ไว้หรือยังนะคะเคยเล่าเรื่อง หมู่บ้านหนึ่งนะคะมีคนปั้นโอ่งอยู่บ้านเดียวบ้านอื่นไม่ปั้นโอ่งเวลาฝนตกมีบ้านนี้บ้านเดียวได้รับน้ำฝนเก็บตุนและขายให้คนทั้งหมู่บ้านส่วนหมู่บ้านอื่นคอยหัวเราะเยาะคนอื่นคอยหัวเราะเยาะบ้านนี้ปรากฏฝนตกนะคะฝนฟ้าคะนองตกมาแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวเขาก็ไม่มีอะไรที่จะมาลองน้ำฝนเก็บกักตุนได้เหมือนบ้านนี้นี่คือแบบเดียวกันดังนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์ใดก็ตามคุณมีหน้าที่ที่จะเคลียร์นะคะพื้นที่นะคะภาชนะแห่งชีวิตของคุณภาชนะแห่งใจภาชนะนะคะแล้วก็ที่อยู่อาศัยของคุณนะคะให้เป็นพื้นที่ที่นะคะปลอดโปร่งโล่งสบายในการที่จะพร้อมรับความโชคดีที่จะเข้ามาหาคุณอย่างมากมายมหาศาลนี่คือวลีจากนะคะ Mindful Soul ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีวันนี้นะคะหน่วยที่มาเร็วไปเร็วและก็อวยพรให้ทุกคนโชคดีมีกำลังใจมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกประการและพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ขอไปลงสระกันนะคะบ๊ายบายค่ะ